สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มา เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เป็นข่าวของทางด้าน สโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ได้ ปิดดีล ในการเซ็นสัญญากับ ทางด้านแอชลีย์โคนะครับ แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ที่เป็นเพื่อนซีกันนะครับ ก็เคยอยู่ร่วมทีมเดียวกันมาครับ ก็มาจาก LA Galaxy นะครับ สัญญาระยะสั้นที่ 6 เดือนนะครับ สำหรับทางด้านแอชลีย์โคนะครับ ก็ได้กลับมาทำงานที่อังกฤษอีกครั้งนะครับ เป็นตำนานแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของเราด้วยนะครับ สำหรับแอชลีย์โค ก็คงได้เห็น การลงเล่นบ่อยครับเดี๋ยวเราก็คงได้มีโอกาสได้ดู เขาเล่นนะครับ สำหรับทางด้านแอชลีย์โค ก็ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวของซารี่นะครับ ที่ทางสื่อทางด้านเดอะไทม์ได้เสนอข่าวนี้ออกมานะครับ ว่า ซารี่ได้เคลียร์ใจกับนักเตะแล้วนะครับ กับเรื่องที่บอกว่า ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กับนักเตะที่ว่า ใจไม่สู้หรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่มีใจในการเล่นอะไรเงี้ยไม่มีแรงจูงใจในการเล่นนะครับ เขาก็ออกมา เคลียร์ใจกับนักเตะนะครับใน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ที่ระหว่างซ้อมกันที่ในคอปแฮมนะ นี่เขาก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยนะครับ ก็ดูแล้วก็มีข่าวที่ออกมาว่า นักเตะก็ยัง หนุนหลังเขาอยู่นะครับ ก็มีคนหนึ่งอ่ะที่ เป็นทางด้านของดาวิดลุย ที่ออกมาบอกว่า นักเตะหลายๆคนที่อยู่ในทีมก็ยังหนุนหลังซารี่อยู่เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าเกม ต่อไปนี้ จะทำได้ดีแค่ไหนสำหรับเชลซีนะครับ นะครับ เดี๋ยว ขออัปเดต ข่าวของ ทางด้านสโมสรอาร์เซนอลหน่อยนะครับ ก็เป็นทางด้านของเบเยลินนะครับ เบเยลินนี่เป็นข่าวว่าปิดเทอมยาวนะครับ เอ็นเข่าฉีกนะครับพักราวๆ 6-9 เดือนเลย ก็ที่ หลังจากแข่ง กับเชลซีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เป็นจังหวะที่ ปะทะกันนะครับ ทำให้ เขาได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็คงจะปิดเทอมยาวในซีซั่นนี้เลยนะครับ สำหรับทางด้านเบเยลิน ก็เป็นข่าวร้ายของทางด้านอาร์เซนอลเขานะครับ ก็มีข่าวของ บาร์เซโลนาด้วยนะครับได้คว้าตัวของ บัวเต็งไปร่วมทีมนะครับ นี่ก็ พาไปร่วมทีมเรียบร้อยแล้วครับบัวเต็ง ตอนนี้ มีคนถามเข้ามาว่า ดีลของอีกัวอินเป็นไงบ้าง ข่าวล่าสุดตอนนี้ บินมาที่ลอนดอนแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะ พรุ่งนี้นะครับน่าจะมีปิดดีลได้นะ สำหรับอีกัวอินนะ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับอีกัวอิน บางข่าวบางสำนักก็เสนอข่าวมาค่อนข้างเยอะครับทั้งสแตนดาร์ดทั้งสกายสปอร์ตนะครับ ก็รายงานมาว่า อาจจะปิดดีลวันนี้ หรือพรุ่งนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอยังไม่ฟันธงแล้วกันนะ หมายว่าต้องรอติดตามกันต่อไปนะ แต่คิดว่ายังไงก็คงได้แหละครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ มีคนถามมาว่าคูตินโญ่ นี่จริงหรือเปล่า คูตินโญ่นี่ ผมมองดูแล้วว่ามันเป็นกระแสข่าวที่ออกมา อยู่นะครับตอนนี้ผมยังไม่ confirm ว่ามันจริงแค่ไหนนะครับเป็นกระแสข่าวที่ออกมาว่าเชลซีสนใจที่จะซื้อตัวมาร่วมทีม นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสำหรับคูตินโญ่ ก็เห็นมีคอมเมนต์ของเพื่อนๆในกลุ่ม ก็ออกมา บอกกันค่อนข้างเยอะว่าอยากได้ตัวมาร่วมทีมนะ แต่เขาก็เป็นกระแสข่าวที่ออกมาว่าขายประมาณ100 ล้านปอนด์นะครับสำหรับคูตินโญ่นะ เรานักเตะก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขด้วยสำหรับ อยู่บาร์เซโลนานะ ลงเล่นได้ไม่กี่นัดเองประมาณ 7-8 นัดนี่แหละครับ ก็มีข่าวว่าจะ อยากจะย้ายนะ นี่ก็เป็นกระแสข่าวที่ออกมานะครับ พอนะครับ คูตินโญ่จริงไหมครับอันนี้บอกไปแล้วนะครับ ต้องรอดูนะครับสำหรับคูตินโญ่ ยังไม่ชัวร์นะครับสำหรับคูตินโญ่ สำหรับดีลของปารีเดส ก็ยังเป็นข่าวทางด้านของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่สนใจดึงตัวเขาไปร่วมทีม ก็ยังเป็นข่าวที่ โยงกันไปโยงกันมาอยู่นะครับตอนนี้ มันยังเอาแน่นอนกันไม่ได้เลยนะครับตอนนี้สำหรับปารีเดสนะ ก็ต้องรอดูกันออกไปครับ นะ ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็มีอัพข่าวสารอัปเดต ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ